อ่าสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับวันนี้ครับจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตารางลดน้ำหนักนะครับ ที่ผมคิดว่าดีที่สุดอะสำหรับผมเลย ดีที่สุดในสามโลกเลยนะครับแล้วก็ ไว ปลอดภัยไม่ใช้อาหารเสริม และมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเนาะโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ครับสำหรับตารางลดน้ำหนักที่ผมจะมา เล่าให้ฟังในวันนี้ครับมันเป็นตารางลดน้ำหนักของผมเองอะ <laughs> ที่ผมใช้มานะครับก็ต้องบอกเลยว่า จะเท้าความให้ฟังก่อนว่า แต่ก่อนเนี่ยตอนผมอายุยี่สิบ นะยังวัยรุ่นอยู่เลยตอนนี้อายุสี่สิบสาม <laughs> น้อยยี่สิบสามปีแล้วตอนอายุยี่สิบนะครับก็ น้ำหนักอยู่ประมาณสักเก้าสิบอะเก้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยคืออ้วนมากเลยนะครับตอนเริ่มเพิ่งเริ่มเรียนหมอเนาะคราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยผมก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่แล้วพอเราเริ่มเรียนหมอเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่ลดน้ำหนักเราคงจะแย่มาก ตอนนั้นก็พยายามลดน้ำหนักครับโดยการที่คุมอาหารเอ่ยวิ่งเอ่ยนู่นนี่เอ่ยเยอะแยะเลยนะครับก็ใช้เวลานานเลยหลายปีจนผ่านมาต้นจะแถวอายุสามสิบเนี่ยถึงสามสิบเก้าเนี่ยนะครับ น้ำหนักผมเนี่ยก็อยู่ราวๆสักเจ็ดสิบห้านะบวกลบนิดหน่อยนะครับก็ถือว่า ไม่ได้อ้วนมากหรอกแต่ก็ไม่ได้แบบผอมหรือว่าไม่ได้แบบ มันก็ยังอ้วนอยู่อะในความรู้สึกผมนะเพราะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองไงก็ยังมีคำว่าน้ำหนักเกินอยู่นะครับถึงพยายามคุมอาหารกินอาหารคลีนและลดน้ำหนักนะครับผ่านมาโอ้โหเกือบสิบปีอ่ะก็ทำอย่างนั้นแหละนะครับก็ทำแบบเดิมๆที่เราเคยได้ยินกันน่ะกินอาหารคลีนกินอาหารไม่มันแล้วก็วิ่งออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยวิ่งทีแบบโห สิบโลห้าโลสิบโลเนี่ยวิ่งทุกวันน่ะออกกำลังกายแทบทุกวันน่ะนะครับแล้วก็แบบ คือเรื่องมีวินัยเนี่ยผมมั่นใจอยู่แล้วแล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วผมก็แบบเฮ้ยทำไมไม่ผอมมาดีวะ <laughs> คือก็ ใช้เวลานานมากๆนะครับ คราวนี้พอมาสักอายุสี่สิบ อายุสี่สิบก็คือเมื่อสักตอนนั้นก็สักสามสิบเก้านะสัก สามถึงสี่ ปีก่อนเนี่ย ผมก็เริ่มแบบเออจริงจังกับการหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอ่าการคุมอาหารนะครับเรื่องของสุขภาพเพื่อให้เราแบบ เขาเรียกว่ามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วก็หุ่นดีด้วยเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ผมใช้เวลาสักหกเดือนเนี่ย น้ำหนักจาก ราวๆสักเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็ลดลงมาเหลือหกสิบสอง หกเดือนนะสามเดือนแรกเนี่ยลดลงมาเหลือหกสิบห้าแล้วแล้วก็อีกสามเดือนต่อมาลดอีกสามกิโลเหลือหกสิบสอง ก็ลดมาสิบกว่ากิโลนะครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่หกสิบห้าตอนอายุสี่สิบสามเพราะว่าหกสิบสองผมส่วนตัวผมคิดว่ามันผอมไปอ่ะคือเรื่องทำให้ผอมนี่มันกระจอกมากแต่ว่าเราควรจะต้องทำให้เขาเรียกว่าสุขภาพดีนะครับสุขภาพดีด้วยแล้วก็หุ่นดีด้วยเป็นเป็นต้นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะผอมอย่างเดียว ตรวจเลือดอะไรพวกนี้ค่าเลือดของผมเนี่ยค่าไขมันดีตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยนะค่าปกติที่แบบเขาแนะนำว่าสูงเกินห้าสิบก็ดีมากแล้วของผมหนึ่งร้อยไปเลยนะครับค่าไตรกลีเซอไรด์ของผมก็ อ่าแต่ก่อนเนี่ยร้อยกว่าตอนนี้เหลือสามสิบคือถ้าต่ำกว่าห้าสิบนี่คือสุดสุดสุดแล้วคือเจ๋งมากๆนะครับก็ต่ำกว่าสามสิบค่า แอล ดี แอล ไขมันที่ไม่ดีนะซึ่งจริงๆมันไม่เรียกว่าไขมันไม่ดีหรอกมันมีตัว แอล ดี แอล นี่มันไม่ได้น่ากลัวมากถ้าเรามีความรู้กับมันของผมก็ประมาณสักร้อยนิดๆร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะครับราวๆนี้ซึ่งก็ไม่ได้ไปใส่ใจมันมากหรอกตัว แอล ดี แอล มันไม่ใช่สาระสาเพที่มันต้องไปซีเรียสกับมันนะครับจริงๆแล้วตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยการที่เราแบบมีคอเลสเตอรอลในระดับที่ไม่ได้สูงจนเกินเหตุนะสูงนิดหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรนะฮะมันก็ทำให้เราสร้างฮอร์โมนสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีได้แต่เราต้องมีความรู้นะครับทุกอย่างก็ปกติหมด ซึ่งเทคนิคที่ผมจะมาบอกเนี่ยนะครับที่ผมทำเป็นตารางเนี่ยนะครับเองเนี่ยก็คือแบ่งองค์ประกอบเป็นสามอย่างใหญ่ๆหนึ่งคือเรื่องของ diet ก็คือเรื่องของอาหารนะครับอันที่สองคือเรื่องของการนอนนะครับอันที่สามคือเรื่องของการออกกำลังกายสามอย่างนะครับซึ่งดูเหมือน basic เนาะแต่ผมเรียงลำดับอย่างนี้เพราะอะไรเพราะผมให้ diet หรืออาหารเนี่ยมี ส่วนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การนอนเนี่ยผมให้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการออกกำลังกายผมให้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่หมายถึงว่าถ้าท่านอยากที่จะลดน้ำหนักให้ง่ายอ่ะให้เร็วอ่ะท่านต้องมุ่งเน้นไปที่ อาหารที่ท่านเลือกทานก่อนแล้วค่อยมาเอาการนอนแล้วมาจบที่การออกกำลังกายแบบนี้จะง่ายแต่ถ้าท่านเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายผมบอกเลยยากแล้วก็ คือถ้าเกิดท่านมีวินัยสุดยอดจริงนะท่านอาจจะทำได้นะแต่สุดท้ายคือมันจะท้อมันจะไม่ไหว คือท่านจะออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งห้าวันแล้วก็แบบวันหนึ่งครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงถ้าท่านเป็น fitness trainer นี้ผม รับรองว่าท่านทำได้แน่นอนแต่ถ้าท่านเป็นคนทั่วไปเป็นคนปกติธรรมดาต้องทำงานทำการอ่ะ <laughs> แล้วก็ เริ่มแบบเอ้ยมีภาระผิดชอบต้องรับผิดชอบครอบครัวอะไรมากมายหรือเริ่มอายุเยอะแล้วออกกำลังกายไม่ไหวอ่ะผมว่าเราก็ต้องไปคุมที่อาหารเป็นหลัก คราวนี้อาหารที่ผมกินเนี่ย สิ่งที่ผมกินในช่วงที่ผมลดน้ำหนักแรกๆที่แบบจะจริงจังเลยตอนอายุสี่สิบอะเนาะก็คือทาน Healthy Ketogenic Diet นะครับเป็นการทาน Ketogenic Diet แบบ Healthy แบบนี้น้ำหนักลงเร็วมากผมใช้เวลาสามเดือนเนี่ยลดมาสิบกิโลนะครับ Healthy Ketogenic Diet จากการที่ไม่ได้แบบเยอะมากอยู่แล้วนะยังลดได้สิบกิโลไขมงไขมันหายหมดสบายมากเลย <laughs> แล้วกล้ามเนื้อก็ไม่เหี่ยวด้วยปกติเลยนะครับแต่คราวนี้พอมันลดมาเยอะถึงระดับหนึ่งเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย เพิ่มนิดนึงดีกว่าตอนนี้ผมเลยทานเป็น low carb high fat diet ก็คือแป้งต่ำน้ำตาลต่ำแล้วก็ไขมันดีสูงพอประมาณนะครับแล้วก็ตัวโปรตีนก็เป็นโปรตีนนะที่เขาเรียกว่าโปรตีนจากธรรมชาติเท่านั้นไม่มีการทานอาหารเสริมไม่มีการทานยาลดน้ำหนักไม่มีการทานอะไรทั้งสิ้นทานเนี่ยเลือกอาหารแค่นี้เองก็คือเวลาเราพูดถึงอาหารเราพูดถึงเรากินอะไร แล้วเรากินเมื่อไหร่ นะครับแต่ก่อนเนี่ยผมกินคลีนมาตลอดเลยคือแบบอาหารที่แบบ perfect มากๆนะครับเรื่องวินัยนี่เป๊ะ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 นะครับวิ่งอ่ะวันละ ห้าถึงสิบ โลทำแทบทุกวันน้ำหนักไม่เคยลดเลยเจ็ดสิบห้าครั้งอยู่ห้าปี นะครับแต่พอทาน Healthy Keto ทาน Low Carb High Fat Diet โอ้ คนละเรื่อง คืออยากอ้วนยังยากอ่ะ ผมใช้คำนี้ คือแฟนเพจเนาะแบบเยอะมากเลยทักมาว่าเฮ้ยผอมไปหรือเปล่า คือบางทีผมถ่ายวิดีโอแล้วผมตัวผอมนะ ตัวจริงมันอาจจะแบบไม่ได้ถึงกับผอมมากขนาดนั้นเนาะ เออ แต่ว่าคืออยากอ้วนอ่ะยังยากเลย คือพยายามกินจนแบบ <laughs> ใช้คำผมใช้คำว่าค่อยกินจนเหนื่อยแล้วมันยังไม่เสร็จนะ ยังไม่ผอมยังไม่อ้วนนะดิวะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เนาะ เออ คราวนี้ ก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดสำหรับผู้ที่แบบเอออยากจะลดเร็วๆก็ Healthy Ketogenic Diet ศึกษาได้นะครับที่ผมสอนเอาไว้เนาะ อันที่สองก็คือ Low Carb High Fat Diet ที่เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ผมทานเป็นประจำนะครับ อันนี้พวกนี้ผมก็สอนสอนอยู่ในช่อง YouTube Channel Doctor Top อยู่แล้วนะครับ ท่านก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ก็มีคนทำตามแล้วก็ได้ผลเยอะแยะอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ อันที่สองคือกินเมื่อไหร่ กินเมื่อไหร่ก็สำคัญครับ อย่างผมเนี่ยผมทำ intermittent fasting มาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้ intermittent fasting ที่ผมทำก็เป็น ไอ เอฟ สิบหกทับแปด นะครับ เป็นหลักนะครับ เป็นหลัก ก็ทำเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ freestyle fasting อ่ะ คือไม่ใช่ว่าต้อง fix ทุกวัน ซึ่งผมชอบสไตล์นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ชินกับการที่ทานเวลาเดิมเป๊ะๆ แต่ต้องบอกงี้ฮะ พื้นฐานคือ สิบหกทับแปด ไม่มีน้อยกว่านี้ คือทาน สิบโมงเช้านะครับ ผมทาน สิบโมงเช้า แล้วก็ไป หยุดทานตอน หกโมงเย็น เพราะว่า สิบโมงเช้าผมก็ทานเสร็จปุ๊บผมก็ไปผ่าตัด ใช่ไหมอ่า ผมมีเวลาว่างจังหวะนี้พอดีผมก็ทานตอนนี้นะครับ หรือบางวันก็อาจจะทานเที่ยงเลย หรือบางวันอาจจะทานบ่ายโมงนะครับ แต่พื้นฐานคืออย่างน้อยเนี่ย มื้อเช้าเนี่ยสตาร์ท สิบโมงเป็นอย่างเร็วนะครับ ช่วงเช้านี่ผมอาจจะใช้เวลาในการเดินเล่นออกกำลังกายเบาๆ ชิลๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ แล้วก็ไปตอน หกโมงเย็นก็คือกินข้าวกับลูกสาวกับภรรยากับครอบครัว แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ happy มากๆนะครับ ก็สบายเลย แล้วก็อาจจะสัปดาห์นึงอาจจะทำสัก ห้าถึงหก วันนะครับ แล้วก็อาจจะมีวันนึงทำ ยี่สิบทับสี่ หรืออาจจะมี โอ แมค นะครับ แล้วก็อาจจะมีบางวันนะครับ เช่นวันครอบครัว แล้วก็อาจจะแบบ <laughs> หลุดบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็อย่าไปเครียดนะ สบายๆ กินขนมขนมนะ ผมก็กินครับนานๆที อย่างเช่นแบบ <coughs> ไปห้างเงี้ย เราก็แบบอยากจะกินขนมนะ กินอะไรกับครอบครัวก็อย่าไปซีเรียสนานๆที ถ้าเกิดร่างกายเราระบบเผาผลาญเราดีแล้วอะ เราก็ เราลดน้ำหนักหรือเราดูแลสุขภาพเพื่อใช้ชีวิตเนาะ เราไม่ได้มาลดน้ำหนักเพื่อแบบ เพื่อแบบเกิดมาเพื่อลดน้ำหนักไปทุกข์ใจกับการวนลดน้ำหนักแล้วก็น้ำหนักเด้งไปเด้งมาเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้ท่านเลือกทำอะไรที่มันมันดีต่อชีวิตของท่าน ไม่ต้องทานอาหารเสริมนะครับ เหมาะสมกับชีวิตสอดคล้องกับเวลานะครับ เช่นการทาน Healthy Keto Healthy Low Carb Healthy ไอ เอฟ แบบนี้ชีวิตท่านก็จะดีขึ้นแบบมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำจริงๆ ส่วนเรื่องการนอนเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยผมแนะนำว่า หก ชั่วโมงคือขั้นต่ำที่ท่านต้องนอนติดต่อกันได้นะครับ ถ้าให้ดีคือ เจ็ดถึงแปดถึงเก้า อันนี้แล้วแต่คนไม่ว่ากัน ส่วนตัวเนี่ยผมเข้านอนประมาณสักสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เข้านอนพร้อมกับลูกสาวนะครับ แล้วเวลาสี่ทุ่มเนี่ยคือเวลาดี สี่ทุ่มปุ๊บเราจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการที่จะหลับลึก ถึงหนึ่งชั่วโมง พอเราเข้าหลับลึกปุ๊บเนี่ยมันจะได้ประมาณตอนห้าทุ่ม ซึ่งเวลานั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราจะได้ growth hormone เต็มๆฮอร์โมนทุกอย่างเนี่ยจะวิ่งตาม cycle เลยคือจะเป๊ะๆเลยถ้าท่านนอนสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้วท่านตื่นตีห้าถึงตีห้าครึ่งเนี่ยคือสุดๆเลยนะครับคือฮอร์โมนเนี่ยมาพร้อมทุกตัวเลยซึ่งผมตื่นเวลานี้ตลอดจันทร์ถึงอาทิตย์ผมทำแบบนี้ทุกวันและผมไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกนะครับคือร่างกายมันตื่นเองนะครับซึ่งก็จะดีมากๆทำให้เราอ่าเขาเรียกว่าไม่ร่างกายเราไม่เครียดในการที่แบบเราจะต้องแบบ กดดันตัวเองนะครับบางคนบอกเอ้ยนอนเร็วจังเลยต้องทำงานผมบอกตื่นมาทำเช้าๆสิ แค่นั้นเองบางคนแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดผมมีงานเยอะเนี่ยผมก็นอนสี่ทุ่มแล้วผมก็ตื่นตีสามถึงตีสี่ครึ่งมาทำงานนะครับมาเคลียร์งานมาสอนหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่มีงานผมก็จะตื่นตีห้าตีห้าครึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ลองไปปรับดูจันทร์ถึงอาทิตย์ทำเหมือนกันหมดนะครับฮอร์โมนจะได้ออกมาปกติแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านนอนไม่ดีโอกาสที่ท่านจะ คงสภาพหรือว่าคงสภาพร่างกายให้สุขภาพดีหุ่นดีได้เนี่ยผมว่าโอกาสมันลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันจะยากขึ้นมันไม่ใช่ผอมไม่ได้นะนอนดึกมันก็ผอมได้อะแต่มันยากอะมันทรมานอะแล้วชีวิตมันไปทำอะไรให้มันยากๆอะทำให้มันง่ายๆดิ <laughs> ชีวิตนะอันที่สามครับก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะฮะการออกกำลังกายเนี่ยผมก็ออกนะคือผมคือมันไม่เรียกว่าการออกกำลังกายหรอกขอเรียกว่าผมใช้คำว่ากิจวัตรออกกำลังดีกว่า คือเป็นกิจวัตรประจำวันที่แบบรวมกับการออกกำลังกายด้วยคือผมเนี่ยจะเดินวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย แปดพันเก้าร้อย ถึง หมื่นเก้าพัน นะครับนาฬิกาเนี่ยจะจับอยู่ตลอดแต่ถ้าวันไหนเนี่ยเดินน้อยเนี่ยผมก็จะเล่น weight เพิ่มมากขึ้น weight ของผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรเป็น body weight เป็นวิดพื้นผมจะวัดวิดทีละยี่สิบทีอ่ะไม่ต้องเยอะอ่ะมันเมื่อยอ่ะวิดยี่สิบทีวันหนึ่งสัก สามถึงสี่ รอบเช่นสมมติผมดูโทรศัพท์เสร็จเนี่ยถือว่าทำโทษตัวเองหน่อยวิดพื้นยี่สิบทีนะครับวันหนึ่งก็รวมได้สัก หกสิบถึงหนึ่งร้อยทีอ่าแล้วก็อาจจะไปดึงข้อสัก ห้าถึงสิบ ทีนะครับแล้วก็ยกเวทน้ำหนักเบาๆเล่นๆนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ทำ สองสาม วันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็กล้ามเนื้อก็มีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่ากับอ่า weight trainer หรือว่าอะไรที่เขาเล่นกล้ามนะเพราะว่า มันแล้วแต่ความชอบแล้วแต่สไตล์ <laughs> เออผมชอบประมาณนี้สุขภาพประมาณนี้ happy แล้วก็ไม่ต้องใช้ความเครียดมากนักนะ แล้วก็อีกหนึ่งที่สำคัญคือการยืดเหยียดเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเนี่ยยังเอามือก้มแตะพื้นไม่ได้อะมันก็ถือว่าร่างกายของเรายังแบบ อืม ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับก็ต้องมีการฝึกยืดเหยียดเนาะก็ฝึกตาม YouTube ไปแหละมีคนสอนตั้งเยอะแยะนะเอาแบบสบายๆตามอายุเราได้อะอย่าไปเครียดมากนะครับสัปดาห์หนึ่งก็สัก สองถึงสาม วันนะครับก็ถามว่าเนี่ยแหละแค่นี้แหละที่ทำให้สามารถที่จะลดสิบโลได้ในสามเดือนอ่ะ <laughs> ผมก็ทำแค่นี้แหละ ผมทำอะไรผมสอนท่านอย่างนั้นผมทำอะไรผมบอกท่านอย่างนั้นนะครับไม่มีมาแบบเออไม่ได้ทำแล้วก็มาพูดนู่นพูดนี่นะครับก็ลองดูนะครับก็ลองดูนะครับว่าเออถ้าท่านลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดแบบเออดีก็ทำต่อไปเนาะ <laughs> จะจะได้ไม่ต้องไปแบบไปทานยาทานอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่ได้ไปท่านห้ามท่านไปซื้อเนาะมันเป็นเงินทองของท่านน่ะแต่ว่าถ้าเกิดเอ่อเป็นไปได้ก็อยากจะให้ใช้วิธีธรรมชาติก่อนนะครับใช้วิธีธรรมชาติลองดูนะครับมีคนสำเร็จเยอะแยะเนี่ยอย่างนักเรียนในคลาสผมอะ Healthy Keto สองพัน กว่าคนอะ <laughs> เขาก็สำเร็จกันอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็มี Healthy ไอ เอฟ คลาสเพิ่งเปิดใหม่เดี๋ยวก็สมัครมากันเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ลุยกันไปแล้วก็ผอม healthy กันหมดทุกคนน่ะมันสบายๆถ้าท่านไม่ได้สะดวกสมัครนี่ผมไม่ได้ว่าเลยนะสบายๆแล้วความรู้ที่ผมสอนเนี่ยไปใช้ได้เลยแล้วก็ แต่ถ้าเกิดเราอยากมาจอยกันไปลุยไปด้วยกันมีเพื่อนแบบประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับอยู่ใน คนรอบข้างที่มีสุขภาพดีก็มาพร้อมกันลงทุนกับสุขภาพผมคิดก็ว่ามันก็คุ้มค่าสุดๆแล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ลองเอาตารางของผมไปใช้ดูครับว่ามันจะเหมาะกับท่านหรือเปล่าถ้าเหมาะแล้วท่านมีความสำเร็จอะไรก็อย่าลืมมาแชร์กันมาเป็นแรงบันดาลใจมาเป็น เขาเรียกว่าสังคมดีๆนะครับ ด้วยกันนะครับโอเคแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ๋อสำหรับท่านที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของคลาส Healthy ไอ เอฟ นะครับก็คือเดี๋ยวจะเริ่มเรียนหนึ่งพฤศจิกายนหกห้านี้แล้วเนาะแล้วก็เรียนติดต่อกันเลยสองเดือนนะครับในเดือนแรกเนี่ยเราจะลงบทเรียนยี่สิบแปดบทเรียนเลยติดกันนะครับทุกๆวันนะครับพร้อมวิธีทำตามไปทีละขั้นเลยนะครับก็คลาสเรียนนี้เปิดปีละครั้งเท่านั้นนะครับไปเปิดอีกทีก็พฤศจิกาพฤศจิกายนปีหน้านะครับตอนนี้ลดราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเดี๋ยวผมว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นราคาเต็มแล้วนะครับแล้วก็จะไม่ลดลงไปอีกแล้วนะครับราคาก็ตามนี้เลยถ้าท่านสนใจก็พิมพ์สนใจหรือแอดไปที่ ไลน์ แอท ดอกเตอร์ ท็อป สโตร์ นะครับก็เพื่อขอราคาพิเศษนั่นเองนะครับแล้วมาเจอกันในคลาสครับสวัสดีครับบ๊ายบาย